อดีไปแอบนอนในชีวิตจริงมา
โอ้คนเนี่ยอู้งานจริงๆเฮ้ยขอเอาของผมได้ไหมเรื่องทำไม
<laughs> โอ้ยคนมันเหนื่อย โอ้ย เอาอะไร
โอ้โห
เฮ้ยนั่นไงคุณตัว NPC อีก ใช่ นี่ไงมันยังไม่ว้าไปเลยอ่ะเขาอัปเดตหรือเปล่า
เฮ้ย
มันไม่ว้าไปเลยนะ
วัดทำไมเป็นคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ตัวหยังนี่ ตัวหยังนี่ผู้ช่วย
อะไร
หยังเนี่ย
ไหนไหนไปดูดิ
มาดูนี่ดิ
ไหนไหนไปเดี๋ยวไป นะคะอัปเดต
มันคือหยัง
นะคะมาอัปเดตไงเปล่า ควายแดง
หยังเนี่ย
ขี่ได้ปะ
ทิ้งเหรอ
เฮ้ย อะไรวะ
อะไร
ลาเด็กมีด้วยเหรอ
เฮ้ย น่ากลัว
ลา คิราโมอัส <laughs> วิเนื้อมันเป็นยังไงวะเนื้อมันอาจจะแดงก็ได้นะ
รู้ว่า
นี่เป็นหนัง
ได้เนื้อด้วย
ไม่กล้า
คุณยี่คุณว่ะ
ผมไม่น่าทำแบบนี้เลย
เฮ้ยคุณมีที่ขูดเปล่าผมเจอถ่านด้วย
ที่คุณที่ขุดไปอ่ะผมไม่มีอ่ะขอโทษด้วย
เจอหลายตัวเลยว่ะ
เนื้อไม่แดงชีวิตก็ไม่แดง
โหตายปิวเลยเฮ้ยแต่มันเจ็บเอ้ยแต่เพิ่งรู้เนี่ยตอนมันตายมันก็ เอียงไปทางนู้นอะ ปกติผมไม่ค่อยเห็นนะนึกว่ามันตายมันก็ตรงไปงั้น
บ้า บ้า
ไม่มีอะไรใช่ไหมก็คือผมจะไปตรงนู้น
เฮ้ยเหมือนบ้าน
รู้ว่าจุดหมายผมคืออะไรเหมือนกัน
ว้าวคุณนี่ผมเจอบ้านล้าง ผมเจอบ้านล้าง
ผมเจอแต่ลาดิ
ผมเจอบ้านล้างไปแล้วไปแล้วมาบ้านล้าง
โอ
ทุก้คน
ย โอ้บาลางว่ะ
คือ ถ้าใครไม่ตาม EP ก็คงไม่รู้แหละนะ
โอ้นานโขนะแต่ว่า ยังอยู่อีกเหรอ
เราเล่นแบบนี้มาก็นานแล้วนะตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> คุณดูบอกยังไม่เปลี่ยนมดกันอีก
โอ้ย
<laughs> มีของอยู่ไหม โอ้ยังมีอยู่เลยอะคุณ
ขุดทิ้งเถอะ
ไม่เอาอะมันเก็บไว้เป็นความทรงจำ
ความทรงจำคุณนะดิไม่เคย
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ
นึกเลยซ้ำว่าจะมี
ถ้าติดตามอ่ะ
แต่เพื่อเขาเลยนะฮะ
คือพวกเราอ่ะได้ทำสงครามต่อสู้กันเพราะว่าฟาร์มไก่ <laughs> ใช่ทุกคนฟังไม่ผิดเพราะว่าฟาร์มไก่
ใช่ครับเป็นเรื่องที่น่าอนาถามากเลย
<laughs> ปัญญาอ่อน แล้วผมเพิ่งสร้างฟาร์มงัวเสร็จแล้วเขาก็มาทำไก่ผมอะไรอย่างแหละผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วมันผ่านมานาน
เฮ้ยหมู
เฮ้ยหมูย่าง
เฮ้ยหมู หมูเป็นสีนี่
หน้าตาเหล่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยขอดูหมูก่อน
<laughs> ว่าตู่อยู่นี้เลยเมื่อกี้
โห
เฮ้ยคนในตัวนี้มันไม่ได้ตัวสีแดงแล้วมัน ตัวสีชมพูแล้วอ่ะ
ว่า สีชมพู
นั่นไอ้หนูตอนนั้นมันไม่ได้สีแดงนะมันสีชมพูแล้ว เมื่อก่อน
มันก็สีเดิมตั้งแต่แรก
ไม่เมื่อก่อนสีแดง
สีแดงอะไรมันสีนี้อยู่แล้วผมจำได้
ไม่ใช่
สมองผมความทรงจำผมดีเลยอยู่แล้ว ไม่ดูมัน
โอ้ยน้อย คุณบ้า
ผมยังดูมันไม่ครบเลยอะ
แต่คุณเอาเนื้อไปก่อนเลยนะไปไบโอมนี้มาก่อนเราเกลียดกันมากเลยนะ
เกลียดสิ
มันเจอกันบ่อยบ่อย
เจออะไรไม่บ่อยไม่มี
เจอไบโอมเนี่ยบ่อยๆโอ้ยเมื่อไหร่เจอหมู่บ้านมั่งเนี่ยอยากได้
ซึ่งที่ผมจะบอกคือ biome นี้โคตรจะร้างนะเรียกว่าไม่มีอะไรเลยนะเรียกว่า
แห้งเหี่ยวมากเลย
แห้งเหี่ยวมากเลยแบบแห้งเลยไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ
แห้งแบบ ฝืดคอฝืดคอ
แบบแห้งเลยไม่มีอะไรจะทำจริงๆนะ
ฝืดคอมาก
ซึ่ง biome นี้
คือยัง
เราเรียกเลยว่าที่ผมเรียกผมย้ายบ้านเพราะก็เรื่องนี้แหละ
ใช่เพราะมันฝืดคอ คือเราตั้งใจทำสงครามมันอยู่แล้วเพราะว่าบ้านมันปัญญาอ่อนนะ
เพราะใครก็รู้นะฮะ
เลยโอบ ไม่คือเราแบบไม่อยากได้อยู่แล้ว
คือจะว่า
คุณดูพึ่งยัง
มันต้องดูผึ้งด้วยอ่ะผึ้งก็มีอะไรแปลกๆด้วยไง
พึ่งมันดูพึ่งยัง
มีผึ้งด้วยเหรอ
อ้าวคุณอยู่ไงว่าเกมไหมครับรู้จักพึ่ง สงสัยเขาเป็นคนประสาทนะครับ
ไม่ถึงผึ้งนั้นผึ้งหนู
พึ่งพาคนอื่นไปเรื่อยไม่รู้จักปันเฮ้ย
นั่นแหละหมายถึงนั้น
เฮ้ย มันหดอะเฮ้ยเฮ้ยคุณเห็นตอนมันหดยังอะไอ้หนูเนี่ย
ผมเห็นตั้งแต่คุณเดินเข้าไปใกล้มันแล้วคุณไม่เห็นจริงๆเหรอ
ไม่ผมไม่เห็นเออนี่มันกลัว
ไม่เสียก็ไม่สังเกตจริงว่ะ
มันกลัวแล้วมันตูดถีบหน้าแม่งเลย
ตัดไม้เลย แต่ว่าแม่ค้าเขาอัปเดตแล้วก็เปลี่ยน
เสียงอะไรวะ
มอนนี้รู้สึกว่ามอนรู้สึกว่า จะเปลี่ยนตามไบโอมเลยฮะ ก็เรียกว่า หมอเลยนะครับเนื่องจากว่าไบโอมนี้มันก็ต้อง มันก็ร้อนอยู่แล้วนะหมูก็ควรจะเปลี่ยนสีนะ
เออขนาดชีวิตจริงร้อนเลย
เขาเรียกที่ไหนเนี่ยซาวาน่าหรือไง
ไม่ใช่เขาเรียกป่าไบโอมเนี่ย
แต่ไก่ก็สีเหมือนกันเลยฮะหรือว่าจะเป็นสีน้ำตาหมดเลย
แต่หมูมันไม่น่าใช่นะหมูมันน่าจะแบบร้อนจนมันสุกเลยอะ
แล้วผมเดินมาทำไงวะ ทำไมผมอยู่ผมก็นึกว่าผมเดินมาทำไมวะเนี่ย
ก็เดินเลย
สงสัยผมจะลืมไปว่าผมมีขาสองขาฮะ
โอ้ยตกลงมาเจอเหล็กเป็นพันไม่เข้าใจไม่มีที่ขุดทำเป็นปลือไม่เข้าใจ
โอ้โหตกใจว่ะ วัด
คุณอยู่บนหัวผมอะ
บนหัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่
อยู่ในร่างกายไหมเนี่ย
คุณนั่นดอกอะไรอะ
หาหมูแบบ
เฮ้ยคุณดูใบหญ้านี่เดี๋ยวมันไม่เหมือนเพื่อนอะ
โอ้ย จะหมูแบบเนื้อเยอะขึ้นป่ะ
คุณมาดูอันนี้ดิ
แกขอกินก่อนจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปกินเลย
มีไหนเอ้า
นี่ไงคุณอยู่หลังผมเนี่ย